หากินข้าวเหนียวบักม่วงดีกว่า ไปซื้อข้าวเหนียวร้านหมูปิ้งมา ใส่กะทิ เกลือ น้ำตาลลงไปจ้า กะทิป๋องหนึ่งเหลือไว้จักหน่อยไว้ถ้าเฮ็ดน้ำราดจ้า พอน้ำตาลละลายดีแล้ว แกะข้าวเหนียวที่เฮาไปซื้อมาจากร้านหมูปิ้งใส่ลงไปเลยง่ายๆแบบนี้ละจ้าทำการบี้ๆให้เม็ดข้าวแตกออกจากกันดี แล้วก็ดูดซึมน้ำกะทิเข้าไป ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้จ้า บัดทีนี้เฮาก็สิปิดฝาถิ้มไว้จักชั่วโมงหนึ่งบัดนี้ก็มาเฮ็ดกะทิราดใส่กะทิที่เหลือลงไป เกลือ แล้วก็แป้งข้าวโพดหน่อยนึง คนๆให้เข้ากัน ค้างไฟเคี่ยวจนแป้งสุกส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า เบิ่งสิเปิดข้าวเหนียวมูนให้เบิ่งหน้าตาดีเด้อล่ะ จากที่มิลลีกินข้าวเหนียวบักม่วงบนเวทีระดับโลกก็เฮ็ดให้เฮาเนี่ยต้องมาเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงกินตาม ผู้ใดมีสวนบักม่วงก็ระวังแหน่เด้อช่วงนี้ระวังถูกลักบักม่วงฮิตซะเหลือเกินมามาราดน้ำกะทิลงไปส่ำนี้ก็มีข้าวเหนียวบักม่วงเลิศๆกินแล้วจ้า ผู้ใดอยากก็ลองเฮ็ดเบิ่งได้จ้าบ่ยากเลยง่ายๆ